ໂອ້ ໂອ້ พร้อมไหมครับ โอ้ นี่ ปลาดุก ปลาดุกภูทุกคน ใหญ่เลย ໂອເຄ ສະບາຍດີໝົດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ພົບກັບຂ້າພະເຈົ້າຄືເກົ່າເນາະ ຊ່ອງ pai-khosana ສະບາຍດີກັບຕອນແລງໆທຸกคน บรรยากาศตอนแลงตอนค่ำเนาะ ตอนนี้เฮาก็อยู่ไฮ่อยู่สวนทุกคน หลังจากกนมันแล้วเฮาสิหาใส่เบ็ดนะ ใส่เบ็ดปลาทุกคน ถือว่าปลานี่หนองนี่หลายนะ มีแต่ปลาใหญ่ๆนะ ปลาค่อปลาดุก โอ้ ถ้าว่าเฮาได้ก็โอเคนะ เฮาหลังจากผ่านมันเนาะ เรียบร้อยเนาะ เนี่ย อยู่ไฮ่อยู่สวนก็ต่อมกระต๊อบทุกคน เฮาสิไปหาใส่เบ็ดใส่มองทุกคนเนาะ นี่หลังเฮาก็มีภูอันนั้นนะ ภูสโกเนาะ ภูสโก ภูอันนี้แหละ ภูข้าม โอ้ เขาได้พาดนำอย่างใด ตอนนี้เฮาก็บ่มีเวลาไปหาดักนะ เดี๋ยวเฮาหาใส่เบ็ดก่อน หา มีน้องชายเนาะ ฝากมาว่า หาปลาให้เบิ่งแหน่ มีแต่เฮาหาใส่เบ็ดอันใดเนาะ ยามนี้ ใส่เบ็ดแล้วก็ใส่มอง เอาจั่งซี้ก่อน เพราะว่าบ่มีเครื่องนะ มุดยิงปลาเนาะ บ่มีเครื่อง เดี๋ยวสิชวนน้องชายมานะ แต่น้องชายเพิ่นมีเครื่องนะ เพิ่นมุดกับพราน ในพรานโต๊ะเพิ่นนะ โอ้ ขนาดเด้ จักบาดก่อน จักมื้อก่อนสิชวนเพิ่นมาเนาะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเฮาหาใส่เบ็ดใส่มองก่อน เบ็ดเฮาใส่ บ่ใส่หลายดอก 15 ลัง ตอนนี้ก็เหลือเฟือเลยทุกคน เดี๋ยวเอามองเนาะ มองเฮากับมองปลาซิวอะไรเนาะ นี่ หลายด่างเด้ ประมาณสี่ห้าด่างไปแหละ โอเค เดี๋ยวสิใส่ ตอนใส่เฮาสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะทุกคน มีตอนยามมันสิถืกหรือบ่ถืก เบิ่งนำกันเนาะ ว่าใส่เบ็ดแน่ ใส่มองแน่
เอาสโล
โอ้ นี่นะทุกคน โอ้ โอ้ พร้อมไหมครับ โอ้ นี่ ปลาดุก ปลาดุกภูทุกคน ใหญ่เลย นี่เฮาได้สองตัวนะ ปลาค่อกับปลาดุก มาแล้วเด้ ไปแกงเช้าทำเนาะ นะ ลูกชาย ไปใส่กับลูกชายได้นี่ ໂອ້ ທຸກຄົນ ເບັດເນາະ ທັນໄດ້ອອກນະ ໄດ້ສອງໂຕ ປາຄໍ່ກັບປາດຸກ. ຖ້າລຸ້ນອີກຈັກໜ່ອຍທຸກຄົນ ມັນຊິໝານອີກບໍ່? ບາງຢ່າງເຫັນຢູ່ນະ ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ນັ້ນ ກຳລັງຊິກິນນະ ແຕ່ວ່າມັນເຫັນເຮົາ ມັນປົບໄປກ່ອນ. ປາຄໍ່ນະ ບັກໃຫຍ່ມັນນະ ເຮົາຊິໃສ່ປານີ້ແຫຼະເນາະ ຄື ດຽວເຮົາຊິໄປຢາມກັບໜູ ກັບໜູໃສ່ປາສອງຄືນແລ້ວນະ ສອງຄືນແລ້ວ ພະຍາຍາມເບິ່ງວ່າມັນຊິຖືກຫຼືມັນຊິເນົ່າຫຼືບໍ່ຮູ້ເນາະ. ໄປເບິ່ງນຳກັນທຸກຄົນ. ໃສ່ປາສອງຄືນ ຈັກເຂົາເອົາແລ້ວບໍ່ຈັກ ກັບກໍໄດ້. ບໍ່ເຫັນທຸກຄົນ ເນົ່າ <laughs> ນີ້ກັບ ໜູຫຍັງນີ້ ມົດແດງຕອມເລີຍນະ. ຄືຊິຄືກັນນະ ນີ້ກໍໄດ້ ສອງຫຼັງສອງໂຕເລີຍນະ. ແຕ່ເຮົາບໍ່ຄ່ອຍມີເວລາມາຢາມນະ ຄັບ ມາທາງພີ້ກັບປະ ວຽກທາງພຸ້ນນະ. ເອົາ ໝານທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າຊິກິນໄດ້ຫຼືບໍ່ໄດ້ ບໍ່ຊ່າງຊິວ່ານະ. ມາເບິ່ງທີສາມ ທຸກຄົນ ຫຼັງທີສາມ ຖືບໍ່ເດ້ ຍາມກາງຄືນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ວ່າກັນເນາະ. ໂອ້ ອັນນີ້ໂບລານນະທຸກຄົນ ກິນຈົນເບິດນະ ໂບລານ ດຽວເຮົາກູເອົາເລີຍນະ. ແລ້ວທຸກຄົນ ນີ້ຈຸດນີ້ ເຮົາໃສ່ນີ້ ໂອ້ ເອົາຄັນເບັດເຮົາໄປແລ້ວນະ ແລ້ວເຂົາຖາມແລ້ວ ໂອ້ ນີ້ ນີ້ນະ ສວນມັນນະ ມາແລ້ວບໍ່ຈັກ. ໂອ້ ຫຼຸດທຸກຄົນ ຄິດວ່າມານີ້ ມາແລ້ວທຸກຄົນ ມາແລ້ວ.
หลุดซ้ำ โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็มายามตอนเสาร์นะ มันสิถือจากตัววะ มันผิดแล้วนะ โอ้ย หมอส่งอยู่นะ ใส่อยู่หอมตัวนี้เนาะ เดี๋ยวทุกคน เห็นนะทุกคน แกงปลาคอทุกคน ปลาคอปลาดุกมาได้คืนนี้นะ สองตัวนะ นี่แหละ จะมีและอาหารเนาะข้าวเช้า เอาแจกน้ำกันมา โอ้ นี่นะ ลึกสาย <laughs> เช้า
บึ้ง
โอ้นั่งทาแล้วได้นี่นะ
บึ้ง
มาจิบแสบน้ำกันทุกคน
เบิ่งลูกซื้อมาหีบเลย
กินเก่งปลาดุก ปลาคอเลย
เรียน
มักลายกินบ่
คือสายถือมาหีบเลย
น้องไม่เอาค่ะ
แซ่บป่ะครับ แซ่บป่ะแกงปลาดุก
ทิมได้แล้ว
หวังว่า
โอเคทุกคน
เป็นยังนี่
สำหรับคลิปนี้ก็จะพอสำนี้ก่อนเนาะ
จริงจริงจริงยังอุ้ยคงจะช่องเจ้าตัวมา
คลิปหน้าพบกันใหม่ โอ้ และ
เอ้ย
พาลูกๆกินนี่แหละ
บักมากินบลูโคน
เนาะตอนนี้แหละ <laughs>